มากินกันครับข้าวมันไก่นะให้ดูเป็นอย่างๆนะอันนี้น้ำซุป อันนี้น้ำจิ้ม ข้าวมันไก่นะครับผม คือ เสียวไส้ เก็บก่อนนะฮะเดี๋ยวหล่น ชอบทานเหมือนกันไหม ราดกันนะครับผม ใครชอบเผ็ดๆก็ราดเยอะๆนะฮะ อาหารไทยเชื้อสายจีน หิวนะผม หิวมาก นะ เห็นแบบชัดๆเลยนะเนื้อติดหนัง ใครชอบทานเหมือนกันบ้าง